เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม BlueWater วันนี้เรามาอยู่ในการสอนอีเวนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ผมจะกลับมาทำอีเวนต์เหมือนเดิมแล้วนะ แล้วก็จะลงคลิปทุกๆวันแล้วด้วยซ้ำนะ ไม่ซ้ำหรอก จะลงคลิปทุกๆวัน วังอะไรนะจะลงคลิปทุกๆวันนะครับ ก็ถ้าเกิดพูดเร็วลิ้นผมก็จะพันแบบนี้แหละ วันนี้เรามาอยู่ในอีเวนต์ Roblox ใหม่นะครับ เป็น Roblox Community Space เนาะ ผู้สร้าง Roblox Arena Event นะฮะน่าจะเป็นคนสร้างเดียวกับ Jurassic Park นะฮะ คือ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะครับ โอเค Roblox Community Space by Roblox Arena Event นะฮะ พอเข้าไปแล้วนะฮะ มันก็จะยังไม่โหลดเนาะ เพราะว่าเราต้องรอไปสักพักนะฮะ มันจะพาเราไปหน้าหลักของมันเลย นานจัด คือถ้าเกิดผมใช้เครื่องของผมเล่นนะ และนี่คือภาพสวยนะ แน่นอน แหลกโคตรนานเลยฮะ โอเค พอเราเข้ามาแล้วเนาะ มันก็จะขึ้นคำว่า Welcome to the Roblox Community Space. Here are some tasks you can attempt while playing around with the new chat feature. Put up some artwork. Visit the game area. Take a photo. ก็ภารกิจก็มีแค่3อย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำภารกิจแรกกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เรานั้นเดินไปตรงนั่นเนาะ ตรงเขาเรียกอะไรอะ บอร์ดเนาะ พอเราเดินไปแล้วนะฮะ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรแบบที่ทาสีเนาะ ให้เรานั้นกดไปเลย และให้เรานั้นเลือกรูปอะไรก็ได้เนาะ พอเราได้รูปที่ต้องการแล้วเนาะ เราก็กดออฟไลน์เนาะ แต่ว่ามันต้องกดซ้ำๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดกดครั้งเดียวเนี่ยมันจะไม่ขึ้น โอเค นี่นะฮะ พอเราทำภารกิจแล้วนะฮะ มันก็จะขึ้นสีฟ้าๆเนาะ และเรากดเข้าไปดู มันก็จะบอกว่าทำภารกิจแรกสำเร็จแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจที่2กันเลยเนาะ ให้เรานั้นเดินเข้ามาในเนี่ยเนาะ เขาเรียกอะไร คล้ายๆโรงหนังอะของ Roblox อะพอเดินเข้าไปแล้วเราก็จะได้เนาะ quest สำเร็จ เป็นไงขึ้นสีฟ้าแล้ว นี่นะฮะ visit the game เนาะ ให้เรานั้นเดินไปตรงตู้ไอ้นั่นเนาะ เป็นเขาเรียกอะไร ตู้โทร ไม่ใช่ ตู้ถ่ายรูปเนาะ พอเรากดเข้าไปแล้วนะฮะ มันก็จะบอกว่า3 2 1แล้วเราก็จะได้ภาพมานะครับ นี่เนาะ พอเราได้แล้วเนาะ ก็คือเราต้องกด claim your prize เนาะ เราถึงจะได้ของ นี่นะครับ เราได้แล้วเนาะ เป็นRoblox Classic Cap เนาะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของกันเลยนะครับ นี่เนาะ หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น Roblox Classic Cap เนาะ เดี๋ยวผมเอาหมวก Monkey Safari Hat ออก โอเค นี่เนาะ ถ้าเกิดมันยังไม่ชัดเดี๋ยวผมจะเอาผมออกเนาะ แล้วก็ปรับเป็น3มิติ นี่เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นหมวกย้อมแมวเนาะ มาจากRoblox หัวเกตเนาะ โอเค ก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมซื้อเสื้อและอย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord ด้วย ลิ้นพัน